สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Because Because We Can Do ครับ รายการของเราในตอนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นลายใหม่ของรายการเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราจะมาคุยเรื่องของการแต่งหน้ากัน แต่ทีนี้ไอ้ครั้นที่ผมจะพูดเรื่องการแต่งหน้าเอง เนี่ยมันก็คือผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนั้นมากครับ แล้วก็สภาพเงาหน้าก็ไม่ได้ไหวสำหรับการสอนแต่งหน้าในตอนนี้ เพราะฉะนั้นผมเชิญพี่คนนึงมานะครับ มาคุยเรื่องแต่งหน้ากับพวกเรา ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ ก็เป็นคนที่พาพวกเราเดินวงเวียนใหญ่นั่นแหละครับ ก็คือพี่ Alice Sleeping Forest นั่นเองครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ Alice Sleeping Forest นะคะ วันนี้ได้รับเชิญจากทาง CC Project ให้มาไขปัญหาเกี่ยวกับการแต่งหน้าของเด็กคอสเพลย์นะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เราควรจะมารู้จักกับเครื่องสำอางแต่ละประเภทกันก่อน จริงๆ แล้วการแต่งหน้าไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเครื่องสำอางตัวพี่เอง เรียกเรียกตัวเองว่าพี่เนาะ จะขอแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ เป็นตระกูลของ Base Makeup ซึ่งเป็นตระกูลของรองพื้นทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตระกูลของ Color Makeup ก็คือส่วนที่เพิ่มสีสันให้กับผิวหน้า ตัว Base Makeup นะคะ Base Makeup เนี่ยจะประกอบไปด้วย Makeup Base รองพื้น ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะมาช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะมีสภาพผิวแบบไหน เราสามารถเลือกอุปกรณ์พวกนี้ในการที่ใช้แก้ปัญหาเบื้องต้นในแต่ละอย่างได้ ถ้าเป็นในส่วนของ Color Makeup เนี่ยมี สาม ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ Eye Makeup Lip Makeup แล้วก็ Cheek นะคะสำหรับพี่พี่ขอแบ่งเป็นสามประเภท ตัวที่เราจะใช้เติมสีสันให้กับปากเนี่ยก็จะมีเป็นลิปกลอส แล้วก็ลิปสติก แล้วก็มีตัวนี้ซึ่งออกมาใหม่ ปัจจุบันนี้ฮิตมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบให้ลิปสติกติดทน แล้วลิปสติกบางอย่างสมมติว่าเราอยู่ระหว่างวันเนี่ย มันอาจจะถูกกลืนหายไป บางครั้งเรารับประทานอาหาร ก็คือถ้าเป็นตัว lip tint เนี่ยจะให้สีที่ติดทนนาน tint จะมีเป็นน้ำ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีเป็นแบบกึ่งของเหลวอะค่ะ คือจะไม่เป็นน้ำซะทีเดียว จะเป็นในรูปแบบของเจลหรือเป็นแบบของมูส packaging น่ารักน่ารักแบบนี้ ในส่วนของ eye makeup เนี่ย อย่างแรกคือ eye shadow eye shadow เนี่ยจะมีแบบฝุ่น แล้วก็จะมีแบบที่เป็นฝุ่นแบบอัดแข็งอะค่ะ นอกจากที่พี่โชว์ให้ดูแล้วอะค่ะ eye shadow เนี่ยมีแบบที่เป็นมูสเป็นแบบน้ำด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนแล้วก็ความถนัดค่ะ ที่ขาดไม่ได้ของ eye makeup คือบรรดาพวก eyeliner ต่างๆ eyeliner คือจะมีแบบดินสอ แบบที่เป็น liquid ก็คือแบบที่เป็นของเหลว ส่วนตัวสีสันก็คือจะมีมากมายให้เลือกใช้กัน ในส่วนของแก้ม อันนี้เป็นแบบฝุ่นอัดแข็ง ก็คือจะมีหลายรูปแบบให้เลือกใช้เอา แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นครีมเป็น stick หรือถ้าในรูปแบบครีมเลยแบบนี้ก็มีค่ะ เป็นตลับแล้วก็เป็นเนื้อครีมมา เราก็จะใช้ blend กับตัวผิวเนื้อเราได้เลย ถ้าแบบครีมปกติแล้วคนที่เลือกใช้แบบครีมก็คือเม็ดสี มันค่อนข้างชัดแล้วก็ติดทนระหว่างวัน แต่ข้อเสียของมันคือด้วยความที่มันผสมน้ำมัน บางครั้งแล้วอาจจะทำให้หน้าเราดูมันได้ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นค่ะ ในหมวดของแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นซึ่งเป็น Finish Powder แป้งฝุ่นก็จะมีหลายประเภทนะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นแบบโปร่งแสง เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเป็นแป้งฝุ่นแบบอัดแข็ง เป็น pressed powder อันนี้เป็นแป้งฝุ่นแบบอัดแข็งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ถ้าจะเห็นมันจะมีวิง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 อยู่ก็คือ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งแบบผสม shimmer ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น finish powder ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราแต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ตัวนี้ตบทับ เพื่อให้การแต่งหน้าของเราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น คุณสมบัติของแป้งฝุ่นส่วนใหญ่ หนึ่งคือช่วยกระจายแสง สองคือช่วยคุมมัน อันนี้เป็นแค่คุณสมบัติโดยโดยรวมนะคะ อันนี้เราพูดกันกว้างๆเนาะ แล้วเดี๋ยวในเทปต่อไปเราก็จะไปเจาะลึกในผลิตภัณฑ์แต่ละประเภท แล้วก็ในหมวดหมู่ของมันกันค่ะ ในวันนี้เราก็ได้มาทำความรู้จักกับเครื่องสำอางแบบคร่าวๆกันแล้วนะคะ ในเทปต่อๆไป เราจะลงมาเจาะลึกกับเครื่องสำอางแต่ละประเภทกัน ถ้ายังไงฝากติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ซี ซี โปร ดอท เทพช็อป ดอท คอม เรามีโฟมยาง มีกาวร้อน อุปกรณ์ทำ prop ต่างๆ ที่จะทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆ เข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะครับที่ ซี ซี โปร ดอท เทพช็อป ดอท คอม ครับ